สวัสดีครับ วันนี้เรามีไฟที่จะเพิ่มความสวยงาม เพิ่มไลฟ์สไตล์ของเรามากยิ่งขึ้น เราเคยคิดกันบ้างไหมครับว่าแค่ไฟธรรมดาเนี่ยจะสามารถเปลี่ยน mood เพิ่มบรรยากาศ และสร้างความโดดเด่นให้สำหรับห้องหรือว่าเต็นท์เราได้อย่างไร วันนี้เราก็อยู่กับ Octobase Nebula ที่จะทำให้เรามองหลอดไฟในมุมมองใหม่ๆเพิ่มยิ่งขึ้นครับ Octobase Nebula นะครับเป็นไฟ LED ไม่เพียงแค่ให้แสงสว่างเฉยๆนะครับ แต่ยังให้ฟังก์ชันการใช้งาน ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการได้ถึง 3 ระดับนะครับ ความสว่างก็ให้มาตั้งแต่ 15 ลูเมนจนถึง 210 ลูเมนนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับก็จะเป็นการสัมผัสค้างไว้ ตัวนี้จะเป็นการเปิดใช้งานนะครับ สัมผัสอีกหนึ่งครั้ง ตัวนี้ก็จะเพิ่มระดับแสงขึ้นนะครับ ส่วนการสัมผัสค้างไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นการดิมแสงนะครับ เจ้าตัว Nebula นะครับก็ทำไฟมาเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ แล้วก็ให้แสงสว่างที่นุ่มนวลบวกกับดีไซน์นะครับ ซึ่งออกแบบมาให้มีความทันสมัย แล้วก็บวกความคลาสสิกไปในตัวนะครับ Octobase Nebula ราคา 1,490 บาทนะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักสอบถามเข้ามาหรือสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้นะครับ หรืออยากทดลองสินค้าจริงก็สามารถเชิญได้ที่หน้าร้าน Fullcamp เมืองเอก สวัสดีครับ